สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมจะมาทดสอบไมค์ของกล้อง Gitup Git ทู นะครับ ซึ่งหน้าตาเป็นอย่างนี้ฮะแพ็กเกจในแพ็กเกจก็มีตัวไมค์อย่างนี้แค่นี้เองนะครับ หน้าตาของแพ็กเกจก็อาจจะดูเรียบง่ายไปหน่อย ส่วนไมค์ก็น่าจะเป็นไมค์ USB ธรรมดานะครับ ที่ บนแพ็กเกจเขาระบุไว้ว่าสามารถใช้กับกล้อง Gitup แล้วก็ GoPro ได้นะครับ ใครอยากได้ไมค์สำหรับ GoPro ก็ใช้ตัวนี้ได้เหมือนกัน ตอนนี้ผมไม่รู้เลยว่าถ้าเกิดใส่ไมค์เข้าไปแล้วเสียงมันจะดีขึ้นมากน้อยแค่ไหนนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดจะถามว่าคุณภาพของเสียงที่ได้จากกล้อง Git ทู ตอนนี้เนี่ยน่าพอใจหรือยังถ้าเกิดไม่ต่อไมค์โดยทั่วไปก็ถือว่าใช้ได้เพราะว่ากล้อง Action Camera เนี่ยคุณก็คงไม่ได้คาดหวังว่ามันจะบันทึกเสียงอะไรดีมากมายขนาดนั้นนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดบางคนอยากจะใช้ในการอัดเสียงหรือว่าการสัมภาษณ์หรือว่าอะไรก็ตามแต่ที่มัน มีคุณภาพเสียงที่ดีขึ้นนิดนึงเนี่ยการใช้ external mic อย่างนี้เนี่ยก็อาจจะช่วยให้คุณได้คุณภาพเสียงแบบนั้นเช่นกัน แต่ตอนนี้ผมก็ไม่รู้ว่าเสียบเข้าไปแล้วเสียงมันจะดีขึ้นจริงหรือเปล่านะครับ เพราะว่าก็เพิ่งแกะออกมาเลย งั้นเดี๋ยวเรามาลองกันเลยครับว่าเสียงที่ได้จากเจ้าไมค์ตัวนี้เนี่ยมันจะมีคุณภาพเป็นยังไงบ้างนะครับ สาม สอง หนึ่ง อ่ะตอนนี้ผมก็ออกมานอกบ้านนะครับ มีลมพัดเข้ามานะครับ แล้วก็ เสียงค่อนข้างจะกังวานเหมือนกัน ตอนนี้ผมปรับ เอ่อ audio level เป็นแบบ medium นะครับ ซึ่งก็คิดว่าน่าจะ ดูดเสียงได้พอสมควร คราวนี้เรามาลองดูว่าถ้าเกิด ผมเสียบไมค์เข้าไปเนี่ย คุณภาพเสียงมันจะดีขึ้นมากน้อยแค่ไหนนะครับ อ่ะ เริ่มเลย
โอเคกลับมาแล้วครับกับกล้อง Git ทู แล้วก็มีไมค์ติดอยู่ตรงนี้เสียบเข้าไปในกล้องนะครับ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันดีขึ้นหรือเปล่านะแต่ว่าตอนนี้มีลมพัดเข้ามาด้วยนะครับ ก็ลองฟังกันดูครับ เอ่อนี่เป็นต้นโมกนะครับ <laughs> ไม่รู้จะพูดยังไงก็คือจะทดสอบเสียงให้ดูนะครับ ก็สวนเล็กๆข้างบ้านของผม
คราวนี้นะครับอาจจะมีคนตั้งคำถามเพิ่มอีกว่าเฮ้ยถ้าเกิดไมค์มันไม่ได้อยู่กับตัวเนี่ยแล้วมันไปติดอยู่กับกล้องเนี่ยเสียงมันจะโอเคหรือเปล่าชัดหรือเปล่าเนี่ยฮะตอนนี้ผมก็ใช้ไมค์อยู่นะครับซึ่งติดกับกล้อง Git สองเลยนะครับห่างจากตัวประมาณเมตรหนึ่งอ่ะคุณภาพเป็นยังไงเป็นยังไงครับดีไหมเอ่ยแล้วถ้าเกิดมันไกลออกไปอีกมันจะเป็นยังไงเดี๋ยวลองดูนะครับอ่ะคราวนี้ผมลองวางกล้องให้ไกลขึ้นนะครับแล้วก็ไมค์อยู่ห่างตัวมากขึ้นนะครับลองฟังเสียงดูว่าเสียงมันจะเป็นยังไงนะฮะเดี๋ยวเล่นกีตาร์ให้ฟัง ครับนี่ก็เป็นตัวอย่างของการเล่นกีตาร์นะครับแล้วก็วางกล้อง Git ทู ไว้ประมาณเมตรกว่าเมตรครึ่งนะฮะแล้วก็มีไมค์ติดอยู่กับกล้องนะครับ ก็คุณภาพเสียงที่ได้ก็เป็นแบบนี้ครับ
ครับและนี่ก็เป็นตัวอย่างคร่าวๆนะครับของการใช้ไมค์ต่อภายนอกนะครับซึ่งเอามาต่อกล้อง Git ทู นะครับก็ทดสอบคุณภาพไปพร้อมๆกันเลยเพราะว่าผมก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่าคุณภาพเสียงมันจะดีขึ้นมากน้อยแค่ไหนแต่ว่าจากที่ดูแล้วเนี่ยมันก็น่าจะ work ขึ้นนะมันก็คงจะเหมือนกับต่อคอมอ่ะแล้วเอาไมค์ภายนอกมาต่อเสียงมันต้องดีขึ้นอยู่แล้วใช่ไหมหลายคนอาจจะถามว่าเฮ้ยแล้วมันจะสะดวกไหมเนี่ยมันมีสายนะครับแล้วมันก็มันดูลำบากทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับการประยุกต์ของท่านแล้วกันเพราะว่า Action Camera ก็คือใช้สำหรับการไป action ผจญภัย adventure หรือว่าทำกิจกรรม outdoor ที่มันอาจจะโลดโผนผาดโผนถ้าเกิดมีสายอย่างนี้มาติดอยู่เนี่ยมันอาจจะลำบากนิดนึงแต่ก็มันก็สามารถประยุกต์ได้อย่างแน่นอนนะครับถ้าเกิดใครสนใจไมค์ตัวนี้นะครับก็ลองไป search ดูนะครับเจ้าเดิมครับร้าน GitupThai นะครับดูลิงก์ได้ที่ description ข้างล่างนะครับเดี๋ยวข้างหน้านะครับผมมีอีกหนึ่งอุปกรณ์มานำเสนอทุกคนนะครับก็คือนาฬิการัดข้อมือที่สามารถควบคุมกล้อง Git สอง ได้จะน่าสนใจมากน้อยแค่ไหนเดี๋ยวมาลองดูไปพร้อมๆกันเพราะว่าผมก็ยังไม่เคยใช้นะฮะขอบคุณมากครับที่ติดตามถ้าเกิดเสียงดีไม่ดียังไงหรือว่ามีคอมเมนต์ยังไงอยากจะให้แก้ไขอะไรเนี่ยลองคอมเมนต์มาข้างล่างนี้ได้นะครับแล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ